เจ้าแผลนี้มาให้ดูนะคะ แผลนิดเดียวไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก เป็นกางเกงออกกำลังกายอะไรประมาณนี้เนาะแผลขาด ถ้าเจอด้ายหลุดนะคะ กางเกงลักษณะแบบนี้ลูกค้าอย่าดึงนะคะ ให้ใช้กรรไกรคมๆตัดเอาถ้าดึงแล้วมันจะแบบปึ๊ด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 หลุดไปเลยนะ เนี่ยเราก็จะใช้จักรตัวนี้นะคะร้อยด้ายเข้าไป5เส้นนะคะ นี่5เส้น กว่าจะร้อยเสร็จก็ เป็นชั่วโมงแล้วนะ เนี่ย ใช้เข็ม3เข็มนะคะ แล้วก็ตัวนี้อีก1ตัวเนาะเขาเรียกว่าลาโรยนะคะ แผลเล็กแผลน้อยแบบนี้มันทำค่อนข้างยากนะคะเราก็บางทีเราก็จะเรียกลูกค้าแบบ100 บาทอะไรเงี้ยราคาค่าแก้เนาะ ลูกค้าบางท่านก็อาจจะแบบว่าเอ้ยแผลนิดเดียวทำไมคิดตั้ง100แพงไปไหมอะไรเงี้ย ถ้าบอกว่าแพงก็ผ่านไปนะคะขอให้ผ่านไปไม่ต้องนำมาซ่อมนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างยุ่งยากในการปรับด้าย หลังจากที่เราร้อยด้ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องลองดูฝีเข็มก่อนเนาะว่า ฝีเข็มเป็นยังไงก่อนที่จะลงงานจริงให้ลูกค้านะคะ ฝีเข็มมันอาจจะไม่ใกล้เคียงกับงานตัวแบบของลูกค้ามานะคะ เพราะว่าตัวแบบของลูกค้าเนี่ยเขาจะทำงานลงออเดอร์เนี่ยเขาก็จะปรับจากถี่ๆไว้เลย แต่ของเราเนี่ยเราใช้เป็นกลางๆเนาะเราก็จะปรับไว้เป็นกลางๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราปรับถี่เนี่ยเวลาลาชายปกติเนี่ยมันจะถี่มากนะคะ มันจะใช้ไม่ได้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วิธีการปรับด้ายลาโรยนะ